สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้อยู่กับผมวัยรุ่นทำมาหากินนะ วันนี้มีลูกค้าสั่งไก่มาหนึ่งตัวนะครับ ก็เลยจะไปจับให้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านนี้นะครับ บ้านผมนะครับ จนๆบ้านนอกแบบนี้แหละครับ ผม ชนบทนะครับผม วันนี้ก็มาถึงสกุณาฟาร์มแล้วนะครับ <coughs> เฮ้ย ชื่ออะไรกันบ้างวะแนะนำหน่อยดิ ไอ้นี่นะครับ ไอ้เกลไอ้กลาส่วนไอ้นี่ไอ้ง่าว <laughs> ไอ้นี่มันชื่อไอ้เตอร์ไอ้เตอร์มันน่ารักนะครับผม นี่นะครับ เลี้ยงหมาไว้เฝ้าสวนนะครับ เลี้ยงหมาไว้เฝ้าไก่ดูแลไก่นะครับ ดูมันครับผม นี่นะครับ หมาล่าเนื้อนะครับ ใครที่เลี้ยงไก่ครับ อย่าเอามาเลี้ยงเด็ดขาดนะครับ หมาผมมันล่าเนื้อนะครับ ผมดูเนี่ย ไม่มีเนื้อให้ล่ามันก็ล่าไก่ผมนะครับ ผมจะจัดการมัน จะไปปล่อยวัดนี่นะครับ ขาดทุนยับเลยครับ ดูนี่ ป๊อด นี่ครับผม นี่อีกตัว ฟาร์มไก่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม วันนี้มีลูกค้าสั่งมาหนึ่งตัวจับไปส่งให้ที่บ้านนะครับผม หนึ่งตัวผมก็ขายตัวครึ่งผมก็ขายนะครับผมสำหรับผมนี่เป็ดก็มีนะครับผม รุ่นนี้ก็ขายขายหมดเลยครับผมนี่ในที่มีในนี้นะครับผมนี่ เล็กๆ แบบนี้ก็ขายนะครับ <coughs> ขายทุกอย่างนี่ ชุดนี้ขายนะครับผมนี่นะครับ เห็นกันหรือยังเอ่ยนี่ <coughs> ลุงเขาสั่งไว้หนึ่งตัวเอาตัวผู้สวยๆตัวใหญ่ๆผมว่าน่าจะตัวนั้นนะครับ ตรงสเปคที่สุดแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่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 เห็นไหม นี่นะเดี๋ยวผมจะจับไปให้นะครับผม บริการจับส่งถึงที่นะครับคนนี้ก็จะเป็นลูกน้องผมเองนะครับผม เห็นไหมครับลูกน้องผมครับ ค่าแรงแลกกับข้าวสุกนะครับผมลูกน้องคนนี้นะครับผม เดี๋ยวเขาจะเข้าไปจับ ผมก็จะเป็นลูกพี่ใหญ่ ยืนเฉยๆถือกล้องถ่ายนี่แหละครับผม <coughs> พูดเล่นนะครับคนนี้ก็เป็นแม่ของผมนะครับ เดิมตัวโตโลตัวแก่แก่คุณนี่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 ตะมัดปะนี่ เออ นี่นะครับเอาตัวที่ใหญ่ที่สุด ได้มาแล้วนะครับผม <coughs> ตัวก็ประมาณโลกว่าๆ นะครับผม สวยนะครับผม เดี๋ยวให้แม่ยกให้ดูนะครับ มาเยอะดำ นี่ สวยเนื้อเยอะนะครับผม นี่ สายดุ สายดุ นี่นะครับผม
เรียก
ไป กลับบ้านกัน ได้ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าจะไปส่งให้ใครนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม นี่ ชุดเล็กๆ แบบนี้ขายหมดเลยนะครับ นี่ วิ่งวิ่งวิ่ง ตันเต็น ตันเต็น <laughs> ชุดนี้พอดีมีคนมาซื้อเยอะก็เลยต้องขังไว้ ยังไม่ปล่อยนะครับผม แม่นะครับ ไป ลุย กลับกัน เอาไปส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ได้เวลากลับแล้วนะครับ ผมเดินมานะครับผม พอดีรถยางรั่ว <laughs> จอดทิ้งไว้ข้างล่างนู่นนะครับผม ไกลพอสมควรนะครับ ถ้าจะมาที่ฟาร์มผม แต่ถ้ามีรถนี่ไม่ไกลนะครับ แป๊บๆ นะครับผม ทางก็ดีอยู่นะครับผม แต่หน้าฝนนี่ต้อง ถ้าคนไม่รู้นี่ ถ้าไม่ได้เร่งเกียร์ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นก็ขึ้นไม่ได้นะครับผม ผมจะถ่ายถนนให้ดู นี่นะครับ พากันเดินกลับบ้านนะครับ ลูกน้องผมนะครับ ดูคอนะครับ อันนี้ไม่ใช่โรคนะครับ โดนมดส้มกัดนะครับผม อันนี้เขาเป็นวัยรุ่นหามดส้มนะ เป็นแม่เลี้ยงมดส้มนะครับผม มดส้มก็คือมดแดงนะครับ ถ้าภาษาไทย แต่ถ้าบ้านผมฮ้องว่ามดส้มครับผม แม่ผมก็จะหาเก่งนะครับผม นี่ดูเด้ นี่นะครับ เดินกลับกันนะครับผม ก็ไก่ก็ใส่ข้างหลังมา กลับไปขาย ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น พออยู่ได้นะครับผม โอ้ย กลับก่อนนะครับ